นี่คือกลุ่มเพื่อนหัวของกูที่กูเบื่อ อย่างแรกเลย คือแม่งบอกว่าแม่งอยากรวย แต่กูเห็นวันๆแม่งเล่นแต่เกม คือมึงเป็นนะครับ คือถ้ามึงอยากรวย มึงก็ไปหาทักษะที่มีความต้องการสูง จ่ายมึงสูง ฝึกตัดต่อวิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่ คือในยุคนี้มันเป็นยุคที่มีโอกาสเยอะมากๆ คุณสามารถเปิด TikTok แล้วก็ใช้มือถือโง่ๆ แล้วก็พูดหน้ากล้อง แค่นี้มึงก็ได้ตังค์แล้ว โอเคแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่ว่ามึงสามารถเริ่มทำ ลองทำดูก่อน ลองล้มดูก่อน ลองศึกษาดูก่อน มึงสามารถลองได้ทุกอย่างเลย แต่มึงกลับเอาเวลาทั้งหมดที่เหลือไปเล่นเกม กูไม่ได้บอกว่าเกมมันคือผิดนะครับ แต่แค่ว่ามึงจำเป็นต้องเลือกสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้ามึงบอกว่ามึงไม่มีเงิน แต่สิ่งที่มึงทำคือมึงนอนเฉยๆ แล้วเงินจากไหนมันจะมาวะ มึงบ้าหรือเปล่า หรือถ้าเกิดมึงสามารถเล่นเกมให้มันได้เงินได้ มึงก็ทำสิ สอง คืออยากเรียนรู้เรื่องการลงทุน แต่ไม่ศึกษา ไม่อ่านหนังสือ ไม่ฟังพอดแคสต์ มึงเป็น มึงบ้าหรือเปล่า การลงทุนมันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้น มันไม่ใช่ว่ามึงลงทุนหุ้นเหี้ยอะไรก็แล้วแต่ แล้วมึงได้ผลตอบแทนมาเยอะมากๆ มันไม่ใช่ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ตลาดหุ้นมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันไม่ใช่ว่ามึงเนี่ยจะเอาเงินลงทุนไปในหุ้นตัวไหนสักตัวนึงเนี่ย แล้วมึงจะรวยได้เลย ถ้ามึงไม่มีความรู้ ความรู้ในเรื่องของการเงินเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ต่อให้มึงหาเงินได้มากขนาดไหน แต่ถ้าเกิดมึงไม่รู้จักการบริหารเงิน มึงไม่รู้วิธีการทำให้เอาเงินของมึงนั้นไปต่อยอดได้ และสาม พวกแม่งบอกว่าแม่งไม่มีเวลา แต่กูเห็นมันเอาเวลาไปเที่ยว เที่ยวตอนดึกๆ แดกเหล้าแทบจะทุกวันทุกสัปดาห์ กูไม่เข้าใจ ไม่มีเวลา คือมึงมีเวลา แต่แค่มึงไม่ให้ความสำคัญ แล้วมึงก็แค่บอกว่ามึงอยากมีเงิน มึงอยากมีทักษะที่ดีขึ้น มึงอยากมีเงินเก็บ แต่สิ่งที่มึงทำคือมึงปาร์ตี้ all night แล้วมึงจะไปเอาเงินเก็บจากไหน มึงบ้าหรือเปล่า และถ้าเกิดคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ มึงเป็นแบบนี้ มึงเป็นแบบที่ว่าในคลิปที่กูว่าเนี่ย มึงควรรีบตื่นได้แล้ว และมาพัฒนาตัวเอง ถ้ามึงบอกว่านี่คือสิ่งที่มึงอยากได้